ยี่สิบ อำเภอเนี่ยก็ปรากฏว่าขณะนี้เริ่มเริ่มปิดสถานการณ์ก็เหลืออยู่ประมาณ สิบสาม อำเภอนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่อำเภอพลก็เป็นที่ทราบว่าอำเภอพลเนี่ยเป็นขาดขาดน้ำในเรื่องของผู้บริโภคคือน้ำประปานะ
ไม่พี่
ได้ได้
เดี๋ยวเนาะ
ได้น้ำ
เขาลูกไป
เอาลูกไปบ่
ตั้งมา
มีเตี้ยเขาไปอ้วนเตี้ยได้ไหนบ่
เคลื่อนไปใส่
เคลื่อนไปใส่จ้ะ เคลื่อนไปสิ
มันไหลมันนะ
ไหลนิดเดียว
อันนี้นะ
ได้เสียน้ำไหลอยู่
น้ำไหลกับทั้ง มันไหล
น้ำบ่ไหลแต่เมษา
เดือนเมษ
ที่หน้ามันกั้นมันกั้น
ที่อาศัยน้ำจากนี่ทั้งหมดกี่ครัวเรือน
บ่เต็มหรอกครับเพราะว่าเขากับกันไว้ มันเป็นอ่างน้ำ
ที่นี่น้ำเนี่ยมาจากไหน
น้ำมันมาจาก
จากไอ้
ไหล
แต่ก่อนมันก็